มาแต่งหน้าลุคไปทำงานกันค่ะ วันนี้ใช้ cushion ชื่อดังใน TikTok นะคะ จะเป็น cushion สุรีพรค่ะ โบกโบกลงเข้าไปเห็นไหมล่ะ ความตึบความไร คือมีความรีบเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าต้องรีบแต่งให้เสร็จภายใน 20 นาทีนี้ เพราะวันนี้ตื่นสายค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ปกปิดริ้วรอยจุดด่างดำคือหายหมด cushion สุรีพรคือดีเวอร์ คือใช้แบบอยากแนะนำให้ทุกคนไปใช้เนาะนี่ลงสีแก้มด้วย blush on ซองนิดนึงค่ะ สีแก้มกับตาเนาะ ทำอะไรเนี่ย เขียนคิ้ว มาเริ่มคิ้วกันสร้างโครงคิ้ว เพราะว่าคิ้วอะคือมงกุฎของใบหน้านะคะ ถ้าคิ้วสวยทุกอย่างก็คือจบ มีความมั่นอกมั่นใจที่จะออกไปใช้ชีวิตแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม ลากหางคิ้วออกมาให้ยาวนิดนึง ไม่ต้องเขียนคิ้วเข้มมากนะ เช็คความเรียบร้อยหัวคิ้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเช็คนิดนึงเนาะ ต่อไปอะไรวะ palette ตา palette ตาวันนี้เลือกใช้สีชมพูแบบว่าชมพูอ่อนๆ ชมพูแบบไม่ชมพูเข้มมาก แต่ว่าจะเข้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย สรุปเข้มหรือไม่เข้มก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ ก็ลงด้วย glitter วาวๆนิดนึงตรงหัวตากับตรงกลางตาเนาะ แต่เบ้าตาจะคัดด้วยสีชมพูเข้มนะ เขาเรียกว่าสีชมพูออกม่วงๆค้ำๆอ่ะ เพื่อให้ตาเราดูมีมิติขึ้นมาเนาะ วันนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าอ่อนมากนะ เพราะว่า แกแล้วคือฉันนั่งตัดคลิปอยู่ที่โรงแรมใช่ปะ แล้วตรงเคาน์เตอร์ฉันน่ะก็จะติดอยู่กับถนนเนาะ แล้วสักพักได้ยินเสียงแบบว่าเสียงเหมือนรถชนหรือรถแฉลบนี่แหละ แต่ตอนแรกก็นึกว่าเสียงแบบเหมือนมีคนลากอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ เป็นเสียงรถแบบว่าเขาเรียกว่ารถแฉลบกันอะ เพราะว่าเหมือนเขาเบรกแล้วรถมันปัดหรือเปล่า ก็เลยแบบว่า แอบวิ่งไปดู เพราะว่าเผื่อแบบมีอะไรให้ช่วยเหลือก็จะได้แบบว่าโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้อะไรเงี้ย แต่ดีที่แบบน้องๆไม่เป็นอะไรมากนะคะ มาเรามาคุยเรื่องแต่งหน้ากันต่อ เนี่ยเห็นไหมพอเราแบบว่าทำตาให้เราฉ่ำใช่ไหม ทุกอย่างมันก็จะแบบ glow เวอร์เนี่ย ปัดมาสคาร่าให้ขนตาเด้งงอน ปัดแบบว่าไม่ต้องเข้มมาก แล้วก็แบบว่า คือไม่มีที่ดัดขนตาเอาง่ายๆก็เลยไม่ได้ดัดขนตา แต่ว่าขนตาก็แอบยาวแอบงอนอยู่แล้วเนาะสำหรับ ตัวแมมมอสเองอ่ะ ก็ลง contour หน้า contour ตรงแก้มอ่ะเพื่อให้หน้าดูตอบ ดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย มาไลท์ดั้งกันเถอะไลท์สันจมูกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ควรลืมเลยในการแต่งหน้าของทุกวัน เพราะว่าทำให้จมูกเราอ่ะดูมีมิติดูมีความแบบว่าจมูกพุ่งมากขึ้นเนาะแล้วก็ลงด้วยไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยจะเป็นตัวเด็ดเลยของการแต่งหน้าเพราะว่าการแต่งหน้าของเราเนี่ยต้องทำให้หน้าฉ่ำอยู่แล้วทุกๆวันเนาะสีแก้มเนี่ยสีแก้มไม่ต้องเลือกอะไรเยอะแยะเลยเป็นสีแก้มโทนเบาๆเป็นสีแก้มโทนชมพูแบบนี้ชมพูแบบชมพูบางเบาไม่ต้องเข้มมากเนาะแล้ว ลิปสติกของเราที่เราเลือกวันนี้ค่ะก็จะเป็นลิปสีออกนูดนิดนึงลงสีนูดไปก่อนแล้วเราจะลงสีเข้มตามนะคะสีเข้มวันนี้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยจะทำให้ปากของเราอะค่ะดูมีความที่จะเป็นอะไรนะมีความที่แบบเด้งโดดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่เด้งโดดมากไม่มีความเข้มมากและไม่มีความอ่อนจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใครมองระยะ10เมตร100เมตรหรือว่า1กิโลเนี่ยค่ะก็จะเห็นสีปากของเราได้แบบว่า ดูว่าเราทามานะแต่ไม่ได้ทามาเยอะเกินทาแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรงผมนี้ก็จะเป็นทรงผมที่เราเลือกทำก็คือจะเป็นทรงแบบง่ายๆเพราะว่าวันนี้ตื่นสายมาก เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็กระชับเวลาด้วยนะคะเป็นทรงที่แบบว่า เราได้ reference มาจากหมู่แอมอะช่องหมู่แอมอะที่เขาเป็นทหารอะแล้วเขาก็สอนการทำผมเนาะแต่เราก็อาจจะทำไม่เหมือนเขาหรอกแต่เราก็มา adapt ในวิธีที่เราทำได้และทำไวที่สุดเนาะ วันนี้ได้ทรงที่แบบว่าเก็บไปทำงานให้เรียบร้อยก็พอเนาะได้แค่นี้ก็ถือว่าแบบสวยเป๊ะปังแล้วนะคะปกติอะแม่มอสจะม้วนผมข้างหลังเก็บขึ้นเนาะแต่วันนี้ขอไม่ม้วนละกันวันนี้ขอปล่อยแบบว่าเป็นหางลงแบบเบาๆเนาะนี่ finish look กันค่ะ